สวัสดีค่ะพบกับแทน React
ทิปค่ะ
แทนค่ะ
วันนี้นะคะเราสองคนก็จะมา React Official Trailer พี่จะตีนะเนย I will knock you
ที
สวัสดีครับป้าติ๋ม
ดีจ้ะนี่เดี๋ยวป้าพาขึ้นไปข้างบนป้า ห้องนี้เลยลูกเข้าไปเลยประตูไม่ได้ล็อก
แบบไทยดีนะมึง
สวัสดีครับพี่ชื่อทิวานะเรียกสั้นๆว่าทีเฉยๆก็ได้ต่อไปเนี้ยพี่จะมาติว
ทีเฉยจะแนะนำตัวเองทำเพื่อเราไม่ได้อยากรู้เลยยายทียายเฉิมยายบ้องยายวรภา
ใครคือวรภานะ
เหยียบตีน
ขอโทษครับ
โดนให้มาพบกันเจอกันบ่อยนะ
ทำไมเขาดูนักเลงจังเลยอ่ะ
พรหมลิขิตดลจิตใจฉันจึงได้มาใกล้กับ
เพลงตั้งแต่ปีไหนอะ
เฮ้ย
ไปนั่งนี่
เร็วดิให้ป้อนไหมถ้าเธอชนะเราได้เนี่ยเราจะติวกับเธอดีๆเลย
เจอวัตถุ ตีเน่ตีเน่ รอบละ3 นาทีแข่ง2 ใน 3ไม่มีเสมอส่วนถ้าแพ้ก็แค่ตาย
แล้วผมจะเอาแรงที่ไหนไปสู้เด็กนี่ได้ล่ะ ผมมันก็แค่ติวเตอร์แสนจะธรรมดาคนหนึ่งใช้พลังไปกับการสอนน้องๆที่น่ารักและเป็นเด็กดีแค่นี้ผมยังเหนื่อยไม่พออีกเลยเนี่ยโชคชะตายังผลักให้ผมเนี่ยมาเจอกับเนย วัดพุ
เฮ้ย รีบติวเราจะได้รีบไป
ไม่ติวแล้วก็น้องๆเขากลับกันไปหมดแล้วไง
เหลือหนึ่งไง กล้าปฏิเสธได้ไง ไม่มีมารยาทเหรอ
จะถอนตัวก็ไม่ได้ฮะ
รีบติว
เจ็บแสบเหลือเกิน
4 8 3 2 4 9 36 40เป็น40 41เป็น41
น่าจะ44นะครับ
นับขาดแค่นี้แล้วมันจะเป็นอะไรวะ
อ๋อไม่เป็นไรสู้ๆนะ
นักเลงอะ
นักเลงจริง
โอ้ยอะไรกันครับเนี่ย
เสียนักเลงให้เป็นนักเรียน
ผมว่าเนยเนี่ยน่ากลัวพี่รู้ประวัติของเนยป่ะครับ
ถึงขั้นต้องมีประวัติเลยเหรอ
เนยมีชื่อว่าเนยและมีฉายาว่าเนยวัดพุ
อันนั้นพี่ว่าพี่ก็น่าจะรู้อยู่แล้วเหมือนกัน
แม้ว่าเนยจะอยู่ม.4 แต่นักเรียนทุกคนในโรงเรียนวัดพุไม่มีใครกล้ามีเรื่องกับเนย ถึงบอกพี่ไงเลี่ยงได้เลี่ยงดีกว่านะครับ
เล็ก จะซ้ายหรือขวาก็เลือกดิ เธออีกแล้วนะ จะเอางี้จริงๆใช่ไหม
น้องอยู่หอนี้เหรอ
เขาเรียกว่าเธอนะ
ทำไมเราต้องเกิดมาหล่อด้วยวะ เธอจะไปไหนก็ไปไป ไม่ใช่ทาง ไม่ต้องมาตาม
โอ้ย
เธอยังไม่เลิกมองเราอีกเหรอนะฮะ
นี่เมื่อต้องสู้ งั้นผมก็จะไม่มีทางยอมแพ้เด็ดขาด
เราคงทำให้เธอคลั่งจริงอะ เธอเนี่ยหลงเราขนาดนั้นเลยเหรอ ยอมใจเลย
ผมจะเปลี่ยนเนยวัดโพให้จงได้ จะทำให้เขารักสงบ และเปลี่ยนไปเป็นเด็กดี
ใจเด็ดว่ะ คิดว่ามาช่วยเราเนี่ย แล้วเราจะใจอ่อนเนาะ แม่งเอ้ยใจอ่อนง่ายวะ อ่อนอีกแล้ว
หลงตัวเองอะคนเรา
แล้วมึงดูดิ
เราเห็นเธอดูอ่อนแอ ถ้าโดนใครรังแกจะเอาตัวรอดยังไง มองคู่ต่อสู้ อย่าไปกลัว พร้อม
หรือผมกำลังจะกลายไปเป็นที่วัดพุกันนะ
รอเราหน่อยนะเยพี่ เราจะเป็นคนที่ดีขึ้นกว่านี้ให้เธอรัก และเป็นคนที่เธอควรไป
แปลว่าเสื้อสมัยก่อนลายดอกนี่น่าจะฮิตนะ
เธอเชื่อเรื่องพรหมลิขิตไหม
ไม่ค่อยเชื่อ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ดิ พี่ว่ามัน ไม่มีเหตุผลอะ
แต่เราเชื่อนะ
ชอบชุดนอนเขาอะ
เขายังมีเสน่ห์
ยิ้มน่ารักดีอะมึง
พี่
จะตีนะเนย รัก งานวัดไหมเนี่ยเออ
แล้วดูเสื้อผ้าเขาดิ
แต่ละคนคือเต้นเต็มที่มาก
ก็จบไปนะคะกับการ Reaction Official Trailer พี่จะตีนะเนย I will knock you คือ ก่อนหน้านี้เราก็อยาก React ซีรีส์เรื่องนี้แหละ แต่ว่า ตอนนั้นคือเรายังทำ Reaction เรื่องอื่นยังไม่จบ แล้วเราก็ค่อนข้างที่จะยุ่ง บวกกับที่ว่าเราต้องไปหาข้อมูลก่อน ซึ่งเราไม่เคยทำ reaction ที่ลงในแพลตฟอร์มอื่นเลย นอกจากiQIYI หรือ WeTV ไม่ก็ใน YouTube ของค่ายที่เขาทำซีรีส์เองอะ เราก็เลยต้องหาข้อมูลในก่อน เราไม่รู้ว่าเอ้ยเราจะทำได้ไหมแบบนี้ แล้วซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่ดังมากๆ ตั้งแต่ EP แรกเลย คือติดเทรนด์ Twitter แล้วซีรีส์เรื่องนี้เนี่ย คือมันมีนิยายของเขาอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็ไม่ได้อ่านนิยาย
ไม่ได้อ่านเหมือนกัน
แล้วพอได้ดู Official Trailer อ่ะ คือสองนักแสดงนำอ่ะเขาจะ มี character ที่แตกต่างกันแบบอย่างเห็นได้ชัดเลยเนาะตัวละครอ่ะ อย่างเนยวัดพลุ vs ยายติวเตอร์ก็คือ เขาอะชื่อเนยแต่ว่ามีฉายาเป็นเนยวัดพลุใช่ปะ
อือฮึ
แล้ว ตัวของเนยเองอะเขา ไม่อยากได้ติวเตอร์คืออันนี้เป็นความรู้สึกหลังจากที่เราได้ชมนะแต่ว่า คนที่ชื่อทิหรือทิวาเนี่ยเขาคือจะต้องทำไงก็ได้ให้เนยอะมาติวเขาให้ได้
อือฮึ
แต่คือเนยอะเขา ดูนักเลงอะ
เขาดูเกเรด้วย
ใช่เนยก็แบบไม่ได้ ยังไงเนยก็ต้องมาติวกับเราแต่เราจะทำไงก็ได้ คือพยายามอะ
อือฮึ
คือเราจะต้องเอาชนะเนยให้ได้ เนยก็คงจะเป็นความรู้สึกที่แบบก็ลองดูดิอะไรประมาณนั้นอะ
อืม
ลองพยายามดูดิ แล้ว มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวความรักของพวกเขาสองคนอะ
อือฮึ
แล้วมันค่อนข้างที่จะเป็นซีรีส์ romantic comedy ประมาณนั้น
อืมแต่ว่าเรื่องนี้น่าสนุกมากเลยนะหลังจากที่ได้ดูแล้วอะ
ใช่ แต่ว่าตัวละครเขาแต่งตัวเหมือน ยุคก่อนอะ90ได้ไหมคือเราไม่ค่อย
ไม่ค่อยแม่น
แม่นเรื่องเสื้อผ้าในยุคอื่นๆหรือว่ามันเป็นซีรีส์แบบปัจจุบันแต่ว่าตัวของเนยกับเพื่อนๆของเขาค่อนข้างจะย้อนยุค
อือฮึ อันนี้ก็น่าคิดนะ
แล้วเนยเขาเรียก ทิวาว่ายายใช่ปะ
เรียกว่าเธอ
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 แล้วเรารู้สึกเอ๊ะ แล้วประโยคที่เขาพูดกับทิวามันค่อนข้างที่จะเบียวอ่ะ
อือฮะ
ซึ่งเขาอยู่ม.4 ใช่ป่ะแต่แรกเราคิดว่าเขาอยู่ม.ต้น
อ่าใช่แต่เขาอยู่ม.4
เป็นเรื่องราวที่แบบ น่าดูอ่ะ น่าค้นหามากๆเลยอ่ะผู้ชายคนเนี้ย
คือตอนเนี้ยคืออยากดูแล้วว่าจะเป็นยังไง
ใช่ แล้วซีรีส์นี้ก็คือ เริ่มตั้งแต่วันที่18พฤศจิกา
อือฮึ
ก็คือแบบหลังจากวันเกิดเราแค่วันเดียว
ใช่
แล้ว คนใน Twitter เนาะเขาดูใช่ปะเขาก็จะรีทวิตหรือแบบเว็บไม่ก็แบบทวิตถึงอะแล้วเราคือหลบ
อือฮึ
spoil
คืออยากดูเหมือนกันไงแต่แบบยังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงเวลา
อยากดูอะ ถ้าเกิดว่าเราไปเห็น spoil มันจะดูไม่สนุกอะ
ใช่
ยังไงถ้าเกิดว่าทำได้ เราก็จะทำ
ใช่ฝากติดตามด้วยนะคะ
ถ้าเกิดว่าเราทำได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราพูดอะไรที่ไม่ดีหรือข้อมูลผิดพลาดก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้ค่ะ
เราก็ได้ชอบคลิปของเรานะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดถูกใจแล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเราสองคนต้องขอจบการ react เพื่อนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ